การทดสอบกำลังต้านทานแรงดัดของไม้ อุปกรณ์ ตลับเมตร เครื่องชั่งดิจิตอล เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ฉากตายเหล็ก วิธีการทดสอบ ใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์วัดค่าความกว้างและความหนาของไม้ นำตลับเมตรวัดค่าความยาวของไม้ วัดหากึ่งกลางของไม้ ใช้ตลับเมตรวัดออกจากจุดกึ่งกลางเพื่อหาตำแหน่งจุดรองรับบนไม้ ขณะทำการชั่งน้ำหนักชิ้นไม้ก่อนทำการทดสอบ ขณะทำการทดสอบ นำไม้มาวางบนเครื่องทดสอบ และทำการทดสอบ ตัดตัวอย่างจำนวน 3 ชิ้นต่อ 1 ตัวอย่าง ให้ได้ความยาว 25 มิลลิเมตร นำตัวอย่างมาชั่งน้ำหนักก่อนเข้าตู้อบ นำเข้าตู้อบ หลังจากนั้นชั่งน้ำหนักหลังอบและบันทึกค่า